สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนี่กันนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาหางัวงามครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องบรรยากาศคุ้นเคยกับฟาร์มที่คุ้นเคยนะครับผมมาที่เปียกฟาร์มครับอาณาจักรวัวงามของจังหวัดมหาสารคามอีกแห่งหนึ่งนะครับพี่น้องบ่เสียเวลาครับไปพบไปพ้อกับแม่มุ้ยได้เลยครับแม่มุ้ยสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่มุ้ยมาวันนี้มีงัวงามมาแบ่งปันพี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยง
จ้า จ้ามีหลายตัวอยู่ค่ะ
ในคอกในฟาร์มกับบักหลายได้พี่น้องสนใจกับเขามาเลือกชมในคอกในฟาร์มเลยครับงัวสายพัฒนางัวตัวใหญ่งัว F งัว F1 F2 แล้วแม่เนาะ
จ้า
พี่น้องมื้อนี้ว่ามาแบ่งปันพี่น้อง แม่ลูกแล้วแม่เนาะ
จ้าแม่ลูกค่ะ
แม่ลูกแล้วก็แม่ท้องบ่แม่
ค่ะแม่ท้องค่ะตัวนี้ท้อง6 เดือนค่ะ
ตอนนี้ท้อง6 เดือน
ตัวพุ่นท้อง3 เดือน
ตัวนั้นท้อง3 เดือนพี่น้องนี่แล้วก็แม่ลูกแล้วก็งัวงามๆนะครับสำหรับพิกัดของเปียกฟาร์มนะครับตั้งอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแม่มุ้ยฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
จ้า
ครับผม
093-529-7874อันนี้ไล่เบอร์เนี่ยค่ะ
เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เนาะแม่เนาะ
ค่ะ เบอร์เดียวกัน
บ่เสียเวลาไปตัวแรกเลยให้พี่น้องชมเอาตัวงามๆนี่เลยบ่แม่
ค่ะ เอาตัวนี้เลยค่ะเลยโชว์
เอาตัวงามเลยพี่น้อง
<laughs>
แม่พี่น้อง
จ้า
<laughs> นางหนายางตันยางใหญ่
อันนี้เป็นลูก SKCCC ค่ะ เนี่ยตัวแม่เพิ่น
อันนี้ลูก SK444 เป็นวัว
ค่ะ
F1
ค่ะ F1
ป้าเบิ่งหนอกเลยพี่น้องนั่นหนอก
อันนี้เป็นท้องที่สอง
อันนี้เป็นท้องสองที่แม่
ค่ะ อันนี้ใส่จ้าอันนี้ใส่ KF31 ได้ประมาณเกือบสี่เข้าหา8
หนาใหญ่เลย ตัวนี้ท้อง
เดือนแล้วค่ะ
KF สิเข้า8 เดือนแล้ว
ค่ะ KF31 แยกเพศเนี่ย
โอ้แยกเพศพร้อม
เมียนค่ะ
KF31 แบบแยกเพศท้องที่สอง
ค่ะ
รับประกันน้องสร้างครับตัวนี้ความหนาความใหญ่อันนี้เป็นวัว F1 นะครับ
ค่ะ ลูกสวยมาก
มาพี่น้องเอาย่างหนาอันนี้ให้พี่น้องชมความงามนะครับวัวที่มีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
สร้างเลย <laughs> ควร
อันนี้อุกหาง ใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับพี่น้องนี่อ้าวหางลำป๊าดนี่งามแท้พี่น้องลำตกดินเลย
ใจไง เบิ่ง เบิ่งมือคนก็หางัว
เบิ่งมือคนนี่น้อยไปเลยต้องสองมือครับพี่น้องจังติดทองคงหางตัวนี้ครับ
<laughs>
สูงประมาณ100เท่าไหร่แม่ตัวนี้
บ่ได้ว่าจะประมาณ150บวกลบอะ
เนาะประมาณ150 บวกลบพี่น้องนี่
แม่นค่ะ
ยางหนายางใหญ่ดังตัน สำหรับผู้ใดใครต้องการวัวงามเฟรมใหญ่ๆเข้าสังกัดเข้าคอกเข้าฟาร์มพี่น้องนี่ แล้วก็เป็นวัวท้องนะแม่เนาะ
ค่ะหัวท้องประมาณสิเข้าหา8 เดือนแล้วค่ะ
ท้อง8 เดือนกับ KF31 แบบแยกเพศพร้อม พี่น้องให้พี่น้องดูความงามนี่หนอกครับพี่น้อง
ค่ะอันนี้ชมความงาม
บักพร้าวครับ นี่เห็นชมความงามนะพี่น้อง
ค่ะ
อยู่ในคอกในฟาร์มนี้มีเยอะนะครับพี่น้องนี่ถ้าใครอยากได้วัวประเภทนี้เฟรมใหญ่ๆแบบนี้นะครับมีให้เลือก มากมายครับในนี้นะครับพี่น้องเข้ามาเลือกชมตั้งพิกัดที่เปียกฟาร์มนะครับ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามให้พี่น้องดูตัวอย่างก่อน พี่น้องถ้าเอาพวกนี้ไปพัฒนา ต่อไปมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้ท้อง2กับ KF31 แบบแยกเพศ ความใหญ่นี่สุดยอดครับพี่น้องนี่ แม่มุ้ยลองไปยืนใกล้ๆกันพี่น้องนี่ นี่เปรียบเทียบกันพี่น้องนี่ ใหญ่หนามากครับ ตัวนี้เปิดราคาว่าแม่หรือโชว์
ตัวนี้ยังบ่ทันเปิดค่ะตัวนี้ให้ชมมือซื้อ
เนาะ ให้ชมให้ชมพี่น้องนี่ให้ชมแต่ถ้าพี่น้องชอบมันต้อง
จ้ะโชว์เฉยๆ
มาดูตัวจริงเนาะให้มาดูตัวจริงเอาพี่น้องนี่
ค่ะ
หางงามๆพี่น้องท้อง2กับ KF31 แบบแยกเพศนะครับนี่ให้พี่น้องจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาสายพันธุ์วัวครับ เอาทีนี้เข้าสู่โหมดขายจริงแล้ว
ค่ะ
<laughs> เอาไปตัวแรกแหกหมานครับผม
จ้ะจุงยางเนี่ยเท่าไหร่
ตัวแรกแหกหมานครับพี่น้องเอาหัวทองเฟรมใหญ่ๆให้กันตัวนี้
จ้ะ
นอกตั้งหลังตรง
อันนี้เป็นลูกของทศพลค่ะตัวแม่เพิ่นน่ะ
อ๋อตัวนี้ตัวแม่เป็นลูกของทศพล YZ116 นะครับ
จ้ะแข้งจ้ะ
โอ้เบือเรื่องดีครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ติดโบสนะครับ
แข้งขาใหญ่ ค่ะ
สูงประมาณ
อัน148
148ไป
ได้ค่ะ
นะพี่น้อง148ครับพี่น้องนี่ เป็นลูกของทศพลสถานะท้องใช่ไหม
ค่ะ ท้องค่ะใส่แยกเพศ
ท้องแยกเพศพร้อม
อัน09อัน CY096ค่ะหลอดสุดท้ายเนี่ย
นี่ <laughs> เหลือหลอดสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ค่ะอันแยกเพศนะคะ
CY096
ค่ะ
แบบแยกเพศพร้อม
ค่ะแยกเพศค่ะ
ท้องกี่เดือนแม่
ได้6 เดือนนิดๆนี่แหละค่ะ
ท้อง6 เดือนเนาะพี่น้องนี่ก็
ค่ะอันนี้ตรวจท้องเรียบร้อย
ผสมวันที่4 กุมภาตรวจท้องเรียบร้อยนะครับที่นี่มีหมอมาตรวจครับมาตรฐานนะครับของเปียกฟาร์ม
ค่ะ ค่ะ
ท้อง CY096 แบบแยกเพศ 6 เดือน
ค่ะ
อันนี้เป็นท้องที่ไหนครับผม
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่2เนาะ
ค่ะลูกสวยมาก
สูง148ครับพี่น้องนี่
ค่ะ
แข้งขาใหญ่โอ้หางลามเลยพี่น้องหางลามเป็นพวงตกดินเลย ลากดินเลย นี่พี่น้องดูท้าย
ยายเพิ่นเบิ่งนี่
โกกหางพี่น้องนี่
ค่ะ
นมซีนะแม่เนาะ
ค่ะนมบ่มีติ่งค่ะ
พี่น้องเบิ้งลักษณะการยืนการเดินการยาง
ค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับวัวเฟรมใหญ่ๆ สูงเบียดเบียดไป 150
ประมาณ ค่ะเบียดเบียด150ค่ะเฮาตีต่ำๆไว้
ท้องกับ ทศพล YZ116 6 เดือนแบบแยกเพศ ตัวนี้แม่เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ 69,000 บาทค่ะ
69,000 บาทครับ
ค่ะ
ท้อง6 เดือนแล้วแม่เนาะ
ท้อง6 เดือนค่ะ
ท้อง6 เดือนแล้วก็เป็นวัวเฟรมใหญ่ครับพี่น้อง
ท้องกับ CY096 พร้อมแยกเพศพร้อม
แล้วแบบแยกเพศด้วยนะพี่น้องโอกาสตัวแม่สูงมากครับพี่น้องตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้ให้ลูกสวยตัวแรกก็เลย ใส่ตัวนี้
อ๋อใส่ CY ตัวแรกก็เป็น CY มาแม่
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้เป็นใจลูก CY ดีครับพี่น้องก็เลย เอา CY ใส่อีก CY
เนื้อหนังดีค่ะค่ะ
นี่ไม่มีตำหนินะครับ นี่เล็บสวย ติดโบสครับ บือลึงดีนมสีไม่มีตำหนิ เปิดไว้ในราคา
69,000 บาท
69,000 บาทนะครับของ CY 0965 เดือนแบบแยกเพศ อ่ะพี่น้องนี่ สวยครับตัวนี้ หนอกตั้งหลังตรง สูงเบียดไป150นะครับ 69,000คือราคาต่อรองได้นะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งฟรีไหมอีสาน
ค่ะ
ถ้าราคาตกลงกันได้ก็ส่งฟรีครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆก็คุยกันได้ครับเรื่องการขนส่งยืดหยุ่นกันได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับ 69,000 บาทนะครับพี่น้อง CY แบบแยกเพศพร้อมพี่น้องนี่ สวยๆเลยครับพี่น้องท้องสองนะครับ ตัวต่อไปเลยครับแม่
ค่ะเป็นแม่ลูกคู่นี้ค่ะแม่ลูก
ตัวต่อไป
ค่ะแม่สดลูกสวยนี่
แม่ลูกแรกนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
แม่หัวโล้นพร้อม แม่เป็น F1 วะแม่
แม่ F1 ค่ะจุดซ่องจุดแล้วค่ะ
เนาะ แม่ F1 ลูก F2 เดี๋ยว พี่น้องกำลังกินนมอยู่นี่
แม่เพิ่นเป็นลูก SK466 ค่ะ
ลูกแม่เพิ่นเป็นลูก SK466
ค่ะอันลูกสาวเพิ่นเป็นลูก KF31 ได้2 เดือนเกือบสิเข้าหา 3 เดือนค่ะ
ป้า 2 เดือนสิเก่า3 เดือนพี่น้อง
ค่ะแม่เพิ่นไปซัดรอบนึงแล้วค่ะรอบนี้ก็รอบคือรอบนี้ก็คือผสมได้เลย
เอาผสมเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ให้ลูกที่แล้วแม่เนาะ
แม่นค่ะ
แม่สดลูกสวยแม่ลูกแรกนะครับ
ค่ะ
ลูก KF31 ใช่ไหม
ค่ะได้สิเข้าหา3 เดือนค่ะ
มาพี่น้องแดงหนาดีนี่น้ำนมดีพลังน้ำนมดีเต้าใหญ่ครับ
แม่น
นี่กำลังกินนม แม่ F1 ลูก F2 ครับ แม่สูงประมาณ 145 บวกครับหนาๆใหญ่ๆเลย
145 บวกค่ะ
อ่ะพี่น้อง ลูกงามทำเขาให้เรียบร้อยพร้อมนะครับเนาะ
ค่ะ
หลังแตกๆครับพี่น้องนี่ลูกนี่
เนื้อหนังดีค่ะลูก
เนื้อหนังดี แข้งขาใหญ่นะครับลูก นี่แม่สูงประมาณ145บวกแม่ F1 ลูก F2 ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่แม่
อยู่ 82,000 บาทค่ะ
82,000 บาทนะครับแม่ F1 ลูก F2 แม่หัวโล้น ลูกก็ KF31 2 เดือน
ค่ะ2 เดือนกว่าค่ะเกือบหาซัน
พันธุกรรมดีๆพี่น้องนี่แม่ก็เป็นสัตว์แล้ว
ค่ะ
เอาไปนี่ก็ทับได้เลย
ค่ะรอบหน้ากับหาพอใส่ได้เลย
พี่น้อง รอบหน้าก็ไปทับ KF คือเก่าพี่น้องนี่ใจลูกดีแห้งเพราะว่าตัวนี้ลูกแรกนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ สวยๆครับพี่น้องนี่
รับประกันความสวย
รับประกันความสวย แม่หัวโล้นนะพี่น้องนี่ แม่ลูกลูกแรกนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ
มันกินนมดีกัน
พี่น้องมันเป็นนมไหม
<laughs> กินนมดีกัน
ว่าล่ะ ครับพี่น้อง น้ำนมดีครับพี่น้องอายุแค่2 เดือนจะเข้า3 เดือน นี่ น้ำนมเต็มเลยพี่น้องนี่เต็มปากเลย เขาเรียกพลังน้ำนมครับนี่ แม่เบียด145บวกนะแม่เนาะ
จ้ะ
โคมนี้เปิดไปในราคา
82,000 บาท
82,000 บาทครับแม่ F1 ลูก F2 สวยๆนี่กินนมให้เบิ้งเลยครับพี่น้องนี่ เสียงดูดนมไหมครับ <laughs> อายุแค่2 เดือนกว่าครับพี่น้องใจลูกดีแล้วก็ให้น้ำนมลูกดีครับตัวนี้ ราคาต่อรองได้นะครับ 82,000 บาทแล้วก็มีบริการส่งพี่น้องนะครับใกล้ๆเราก็ส่งฟรีได้นะครับถ้าราคาตกลงกันได้นะครับ นี่ 82,000 บาทครับ ตัวต่อไป
ค่ะเมียท้องตัวพุ่นค่ะ
เป็นแม่ท้องเนาะ
ค่ะ
นี่ตัวนี้กินนมดีพี่น้อง สีแดงเข้มนะครับพี่น้องตัวจริงสีแดงเข้มมากแต่ว่าวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ตัวจริงสวยกว่าในกล้องนะครับ นี่ ตัวต่อไป เอาเป็นแม่ท้องอ่างใหญ่ๆเนาะ
ค่ะ ลูก CY096 ค่ะ
เป็นลูกCY096 ตันๆเลยพี่น้องนี่
ในท้องเนี่ยใส่อเมริกา779
ท้องกับอเมริกา779พี่น้องแข้งขาใหญ่มากครับนี่เป็นลูกแรกเลยพ่อแม่นี่
ค่ะ ลูกแรกค่ะ
อ๋อแม่สาวท้องแรกครับพี่น้องลูก CY096
ค่ะเพิ่งตรวจท้องโยกๆได้3 เดือน
ท้อง3 เดือนกับอเมริกา779นะครับ
ค่ะ
รับประกันความหนาความใหญ่ครับตัวนี้
ค่ะความหนานี่เป็นหัวสาวเหมือนกันค่ะ
เป็นวัวสาวท้องแรกครับอ่างใหญ่ๆนี่
ค่ะ
พี่น้องสูงประมาณ140บวกเนาะ
143 บวกนะคะ
อ๋อ 43บวกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แข้งขาดีไม่มีตำหนิ เป็นแม่สาวท้องแรกนะครับ
ค่ะ
กับ อเมริกานะแม่เนาะ
ค่ะอเมริกา 779
อเมริกา 779ครับ3 เดือนตรวจท้องเรียบร้อยนะครับพี่น้องอยู่นี่คือ
ค่ะ รับประกันทอง
มาตรฐานมีหมอตรวจครับ
ค่ะ
รับประกันว่าท้อง 1,000,000% ครับพี่น้องนี่ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่แม่
อยู่ 59,000 บาทค่ะ
59,000 บาทครับพี่น้องเป็นวัวสาว ท้องแรกนะครับกับ อเมริกา779เนาะ
ค่ะ
ราคาต่อรองได้นะครับนี่หนาใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ หนาใหญ่เป็นแม่สาวท้องแรกครับแข้งขาใหญ่ นี่หนาหนาตันๆเลยครับ59,000 บาทครับพี่น้องนี่ ราคายังต่อรองได้อีกนะครับ นี่ถ่ายหนาตึบเลย 59,000 บาทครับท้องแรกกับอเมริกา779นะครับ นี่ หนาตันดีครับพี่น้องตัวนี้ เอาอยู่ในนี้ก็ราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับ ถ้าพี่น้องชอบวัวท้องก็ อเมริกาครับ779หรือตัวนี้นะครับ
มันสิ 150 บวกจริงเหลือ170
ท้อง
กว่า
<laughs> อาจจะ150อาจจะ150ด้วยเนาะ
ไม่ทันค่ะว่าเขาบ่ได้ว่านะกลับประมาณเฉยๆ
มันบ่ได้วัดครับพี่น้องอาจจะบอกผิดก็ว่าอาจจะเกิน 148 หมดละ
จ้ะ ก็ดี ก็บ่เป็นหยังก็ดีต่อลูกค่ะ
อันนี้ท้องเดือนกับแม่
ท้องให้6 เดือนค่ะ
ท้อง6 เดือนกับ
อันนี้ใส่
เดี๋ยวได้ไปน้องเดี๋ยว <laughs> ตัวนี้เป็นทองสองแล้วพอเนาะ
อันนี้แยกเพศ
อ๋อกับไอ้
ค่ะ CY 09
CY 096ไอ้มดเอ็กนะครับพี่น้องนี่
ค่ะได้6 เดือน
แยกเพศตัวนี้69,000เนาะ
ค่ะ
ส่วนแม่ลูกโอ้ลูกออกมาแล้วพี่น้องเห็นแล้วบัดนี้
<laughs>
นี่โอ้หนังหยนเลยครับพี่น้อง
ลูก KF31 ว้าจะไปกินน้ำแม่น้องจุ๊บขา
เอาไม่ สิ ไปหลงแม่ เอาหลงแม่ เอาหลงแม่ครับพี่น้องตัวนี้เอานี่
ที่แม่ลูกแม่เจ้าของแม่
นี่ครับหนังหยดหยดครับ ลูก KF31 ได้2 เดือนกว่า
ค่ะเขาหา 3 เดือนเนี่ยไปหาลูกไปหาแม่ลูกไป
อ่ะพี่น้องนี่ ใจลูกงามครับพี่น้องตัวนี้นี่ครับแม่ลูกตัวนี้นะครับ นี่แม่ลูกลูกสด แม่สดลูกสวยครับตัวนี้ <laughs> หลงแม่ครับเมื่อกี้หิวต่อ
ไปกินนมโคอยู่
ว้ากินนมดีเลยพี่น้องตัวนี้ 82,000 บาทนะแม่เนาะตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ
แม่ F1 ลูก F2 นะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะชอบพันธุกรรมแบบใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้นะครับ เข้ามาชมที่ฟาร์มครับ ราคามีตัวเปิดนะครับ พี่น้องมีหลายตัวหลายโคมนะครับนี่ พี่น้องเข้ามาชมได้สายพัฒนาครับวัว F นะครับนี่ แม่มุ้ยฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
093
093
529
529
7874
7874เนาะครับเนาะ
ค่ะ จ้ะแล้วก็เลี้ยงงัวน้อยอยู่4 ตัวค่ะ
มีงัวน้อยอีกตัวนึงอีกสี่ตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปต่อเลยครับผม
จ้ะ
ตัวต่อไป สำหรับท่านไหนที่มองหาแม่สาวน้อยเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะมีสาวน้อย
สาวน้อยสายพัฒนาวัว F1 F2 มีป่ะแม่
F2 2 ตัว F1 2 ตัวค่ะ
โอ้มีทั้ง F1 F2 พี่น้องสายพัฒนา เอาตัวไหนก่อนแม่
เอาตัวลูก KF68 ก่อนค่ะเป็น F1
เอาตัวนี้ลูก KF68 ครับพี่น้องนี่อ้าว
ค่ะ ค่ะ ได้ประมาณ8 เดือน
อายุประมาณ8 เดือนโอ้สูงนะแม่เนาะ
ค่ะ อันนี้แม่ใส่ไงค่ะ
โอ้มันเกิดจากแม่ใส่ไงมันบ่
ค่ะ
ก็ตัวใหญ่ดีแท้
อันนี้กาเลต
อ่ะ ลูกผู้ใดกันแม่
KF68 ค่ะ
ลูก KF68 8 เดือน
กาเลต8 เดือน
สูง130บวกคนละเนาะ
ค่ะ
30บวกได้ไหมน้องอาจจะ30กว่าอาตีไป30บวกแล้วกัน ลูก KF68 8 เดือน
ค่ะ
F1 นี่หนางามๆพี่น้องได้ลำตัวยาวนะครับ แข้งขาใหญ่มากครับ ตัวนี้สูงใหญ่ครับ สายพัฒนาตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่แม่
อยู่40,000 บาทค่ะ
40,000 บาทนะครับ เป็นลูก KF68 แค่8 เดือน
ค่ะ
ผู้ใดอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องนี่ลูก KF68 8 เดือน F1 นะครับ นี่ ใหญ่ยาวครับกกหางใหญ่ๆ ไม่มีตำหนินะครับ อย่างนี้ พี่น้องนี่นะครับ สูงยาวแล้วก็แข้งขาใหญ่มากครับมือเรื่องดีไม่มีตำหนิมองได้ไหมเนาะ
ค่ะบ่มีค่ะ
40,000 บาทครับพี่น้อง KF68 8 เดือน F1 ตัวต่อไปเลยครับแม่
ค่ะ F1 ตัวนี้ค่ะ
เอา F1 ก่อนเนาะเราจะไปต่อด้วย
แม่นค่ะ
F2 ครับพี่น้อง
อันนี้เป็นลูก KF31 ค่ะได้ประมาณ 8 เดือนนี่กัน
อันนี้ลูก KF31 อายุ8 เดือนทำเขาให้เรียบร้อย เบอร์599โอ้เบอร์งาม <laughs> เบอร์สวย KF31 นะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
สูงประมาณ100
ประมาณอะไร
สูสีกันเนาะ
ค่ะไล่ๆกันเหมือนค่ะ
130ครับประมาณ130ครับพี่น้อง หนังหนานะครับพี่น้องสูงประมาณ130ไม่มีตำหนินะครับ ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่แม่
อยู่ 45,000 บาทค่ะ
45,000 บาทครับพี่น้องสูง130นี่เป็นวัวสาวน้อย F1 แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องนี่กกหาง นี่ทำเขาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆเลย ไม่มีตำหนินะครับ 45,000 บาทก็คือต่อรองได้ทุกตัวนะครับตัวนี้ก็40,000ถ้วนนะแม่เนาะ
ค่ะตัวนี้40,000 ถ้วนค่ะ
ตัวนี้ 40,000ถ้วนตัวนี้
ค่ะ
45,000ตัวต่อไป
อันนี้เป็นลูกช็อกโกแลตค่ะ F2
ลูกช็อกโกแลต F2 พี่น้อง
จ้าได้ 10 เดือน
10 เดือนหนังหยดๆเลย
อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
โอ้แต่ว่าพันธุกรรมดีนะครับพี่น้องนี่ลูกช็อกโกแลตเบอร์598ติดบดครบเครื่องครับพี่น้องลูกช็อกโกแลต10
จ้ะ ค่ะ
เดือน ได้สีครับพี่น้องนี่ หน้างามๆเลยนี่ หน้าสวยๆความสูงกับสีไล่เลียกันนะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
130 บวกครับเป็นวัว F2 ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่แม่
อยู่ 52,000 บาทค่ะ
52,000 บาทนะครับ วัว F2 นี่พันธุกรรมดีๆครับของลูกช็อกโกแลตได้ไหมเนาะ
แม่นค่ะ
สีได้พอเลยพี่น้องสูง130 บวกครับมีแน่นอนครับ ประกันไปที่130 บวก F2 ของช็อกโกแลตไม่มีตำหนินะครับ นี่นี่ กกหางใหญ่ๆพี่น้องนี่ลำตัวยาว 52,000 บาทครับ ราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับพี่น้องใกล้ไกลภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้นะครับพี่น้องอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ตัวต่อไป
ค่ะอันนี้ก็ลูกเคฟ31
ตัวนี้ลูกเคฟ31เหมือนกัน
ค่ะ
นี่พี่น้องตัวนี้เด่นหนาเด่นตัน
อันนี้ได้5 เดือนค่ะ
ตัวนี้5 เดือน
ค่ะ
เบอร์600พี่น้องทำเขาให้เรียบร้อยนะครับลูกเคฟ31เบอร์ 600 5 เดือนอายุน้อยๆนะแม่เนาะ
ค่ะ อันนี้ได้5 เดือน ค่ะ
ก็แต่ว่า น้ำนมดีนะตัวนี้เนาะ5 เดือนสูง125 บวกครับตัวนี้
อันนี้ไม่ต้องว่าใส่155บวกเมื่อค่ะเนี่ยแม่เพิ่นนะ
ลูก โอ้แม่เพิ่น 155 บวกเนาะ
แม่ค่ะ ค่ะ
เอาแต่แม่ที่ว่าโค้งสั่งยังไงเนาะ
จ้ะมีแต่งัวโค้งใหญ่มั้งค่ะ
ครับพี่น้องนี่ อายุแค่5 เดือน สูงประมาณ125 บวกครับนี่ทำเขาให้เรียบร้อย F2
ค่ะ
แข้งขาดีไม่มีตำหนิ ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่แม่
อยู่ 52,000 บาทค่ะ
พอกับตัวเมื่อกี้เนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้องมักตัวนี้หรือจะมักตัวช็อกโกแลตกับ52,000เนาะครับว่า
ค่ะ
F2 ส่วน สาวหน่อย F1 กับ
แต่ถ้าเอาเป็นแพ็คคู่ก็ลดได้หลายเติบค่ะ
40,000 เอาเป็นแพ็คคู่หรือว่าจะยก4 ตัว
เพราะว่าแม่นค่ะเพราะเขาไม่ได้เสียการลดอีก
เนาะ
จ้ะ
ครับบ่ได้เสียค่าส่งหลายตัวครับพี่น้องถ้าเอายกคู่ก็ราคาพิเศษหรือจะเอาราคายกคอกแห่งราคาพิเศษพี่น้องแม่มวยนี่ลดหลายนะครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
<laughs> บอกไปก่อน พี่น้องผู้ใดมาตอนหนาคอกแห่งลดหลายครับ นี่ตัวละ40,000นะครับแม่เนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะตัวนี้40,000ค่ะ
40,000ตัวนั้น 45,000เนาะ
ตัวนั้น
6 50,000
52,000
52,000
ตัวนี้ 52,000 ตัวนี้
ตัว
45,000
นี้ 45,000ตัวนี้ก็
ค่ะ
ตัวนี้ก็ราคา
ค่ะ F2 อยู่ 52,000
52,000 ทอกันสองโตครับ F2 ครับ สายพัฒนา อ่ะ นี่แหละ หรือพี่น้องอยากเข้ามาเลือกชม อยู่ที่คอกที่ฟาร์มก็หลายโตนะพี่น้องนี่ เข้ามาชมได้เลยครับพี่น้อง พิกัดกับบ้านอยู่บ้านเปือย ตำบลหนองกู อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่มุ้ยฝากเบอร์พี่น้องอีกรอบด้วยครับผม
093
ครับผม
529
ครับผม
7874 ค่ะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็โชคๆ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ